ที่ว่าจะมาชวนให้ปลงเสียเถอะ ต้องคิดให้ลึกซึ้งหน่อย เพราะเหตุว่าถ้าเรามาชวนกันปลงเห็นอะไรไม่เที่ยงเออช่างหัวมันแล้วเราก็อย่าไปเอาใจใส่กับมันเลย อย่างนี้ไม่ถูกแต่ถ้าหากว่าเราปลงเพราะเราเห็นแล้วว่ามันเป็นอย่างนี้เองนี่เป็นกฎของธรรมชาติ คืออย่าให้ใจเป็นทุกข์อย่าไปแบกความเปลี่ยนแปลงมาว่ามันมาทำให้ฉันเนี่ยขาดการได้ทำให้ฉันเนี่ยต้องเสียถ้าเราไปคิดอย่างนั้นแล้วแล้วก็มันก็ไม่ถูก แต่ถ้าเราดูแล้วเห็นว่าอ๋อมันเป็นสิ่งที่ต้องเกิดขึ้นหลังจากที่เราได้แก้ไขอย่างเต็มที่แล้วมันก็ต้องเป็นไปตามวิสัยของมัน ถ้าเป็นอย่างนี้เราก็ยอมรับ ยอมรับสภาวะของความเปลี่ยนแปลงแต่ในขณะเดียวกันเราไม่ทอดทิ้งหน้าที่ของเรา เพราะธรรมะคือหน้าที่ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเราไม่ทอดทิ้งหน้าที่ทุกคนเลยไม่ว่าใครทั้งสิ้นไม่ว่าจะเป็นเด็กไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่ ไม่ว่าจะอยู่ในตำแหน่งการงานใดหรือไม่ก็ตามทีแต่รักษาหน้าที่คือพยายามทำหน้าที่ของตนอย่างถูกต้องอย่างดีที่สุดอยู่เสมอเมื่อนั้นแหละเรียกว่าเป็นการปลงที่ถูกต้อง เป็นการปลงอย่างชาวพุทธเป็นการปลงที่สมควร